สวัสดีครับเพื่อนๆ เป็นข่าวดีนะครับ หลังจากที่ Facebook อัปเดตเวอร์ชันใหม่นะครับ เขามีให้ อ่าปิดเสียง กดไลค์แล้วนะครับ โอเค อ่าเวอร์ชันนี้ยังไม่มีครับ เราไปอัปเดตกันก่อนนะครับ โอเค เพื่อนๆก็มาอัปเดตที่ Play Store นะครับ แล้วก็มาที่อ่า หลังจากนั้นของเพื่อนๆยังไม่ไม่ขึ้น อ่าแบบนี้เราก็พิมพ์คำว่า Facebook อ่าแล้วก็จะ มีรูปของ Facebook ขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วเพื่อนๆก็กดอัปเดตนะครับ หลังจากนั้นเราก็รอนะฮะ โอเค ผมอัปเดตผ่าน สาม อ่า สี่จี มันจะช้านิดนึงนะครับ โอเค ผมจะเปิดเป็น Wi-Fi นะครับ รอเขาติดตั้ง สักครู่นะครับเพื่อนๆ โอเค เราก็เปิดครับ ครับ เนี่ยครับ เราก็เข้ามาที่แอป Facebook ของเรานะครับ เนี่ยครับ เนี่ยเสียงต๊อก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 แบบเนี้ย แอบกดไลค์ที่ไหนนี้ใคร ได้ยินหมดเลยนะครับเนี่ยเพื่อนๆรอบข้างนะครับ อาจจะสร้างความรำคาญ เพื่อนๆร่วมข้างได้นะครับ โอเค เรามาดู วิธีปิดนะครับ โอเค เรามาที่สัญลักษณ์รูป Facebook นี้นะฮะ นี่ฮะ นี่ครับ นี่ครับ จากนั้นเราเลื่อนมาที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ โอเค แล้วก็มาที่การตั้งค่านะครับ แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนมาที่ เลื่อนลงมาสุดๆเลยนะครับ อ่า เกือบสุดๆ เกือบจะสุดแล้วล่ะฮะเพื่อนๆ นะครับ ในหัวข้อสือและผู้ติดต่อนะครับ โอเค เราก็ติ๊กตรงนี้เลยครับเพื่อนๆเนี่ย รูปฟันเฟืองนะครับ โอเค แล้วเพื่อนๆก็เลื่อนมาที่ นี่ครับ เสียงในแอปนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้นะครับ กดปิดไปเลยครับ อ่า เรามาเทสดูนะครับ จากนั้นเราจะได้ไม่ได้ยินแล้วนะฮะ เสียง กดไลค์นะครับ นะครับ เงียบครับเพื่อนๆ อ่า โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กด Subscribe กดถูกใจ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ